สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกท่านขอเป็นตัวแทน เปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่3สำรับในการพยากรณ์ จะพยากรณ์สำรับละ3ใบ โดยสำรับแรกคือศาสตร์ไพ่ ออราเคิลและสำรับที่2ศาสตร์ไพ่ยิปซีสำรับสุดท้ายคือไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่น มาดูสำรับแรกนะคะไพ่ออราเคิลใบแรกได้บนบานศาลกล่าว ใบที่2ได้พระพิฆเนศ ใบสุดท้าย ได้ ฟังหูไว้หูนะคะ ใบแรกได้บนบานศาลกล่าวในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่ทำอะไรก็ตามอาจจะทำด้วยความเชื่อความศรัทธานะคะ หรือบางคนอาจที่จะทำอะไรต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น ทำงานอะไรก็ตาม ถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับคุณว่า ไปขอพรกับพระพิฆเนศนะคะ จะไปไหว้ที่ตรงไหนก็ได้ หรือถ้าใครมีพระพิฆเนศที่บ้านก็ให้คุณไหว้ขอพรจากท่านแล้วจะประสบความสำเร็จ คำว่าฟังหูไว้หูทำอะไรก็ตามเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อคนอื่นมากจนเกินไป การฟังหูไว้หูคือไม่ใช่ไม่เชื่อเลยทีเดียว แต่ต้อง รับฟังบ้าง เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นกับตาบ้าง ไม่ใช่ว่าจะเชื่อและคล้อยตามไปสมดทุกอย่าง อันนี้คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ บางครั้งบางทีบางคนเนี่ยมาในลักษณะของ การหวังดีประสงค์ร้ายก็มี คนที่หวังดีอย่างจริงใจก็มี เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณทำนะคะ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่มีความขยันทำงานด้วยความกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำ แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จไปบนบานศาลกล่าวขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะนะคะ โดยเฉพาะไปขอพรกับพระพิฆเนศจะประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่ว่าบางคนนะคะ ต้องบอกว่าบางคนราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นมันจะมีความอ่อนไหวค่อนข้างง่าย บางคนอาจจะเป็นไงว่าอ๋ออยากประสบความสำเร็จไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม งั้นฉันไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ฉันไม่ลงมือทำอะไรทั้งสิ้นฉันนอนรอบุญวาสนาอันนี้ไม่สำเร็จนะคะอันนี้ไม่สำเร็จไม่ใช่ขอพรแล้วจะสำเร็จไปสมดทุกเรื่องแล้วนั่งรอบุญวาสนาแล้วจะสำเร็จไม่ใช่สำหรับคนที่มีความกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีเป้าหมายคุณไปขอคุณต้องขอพรแบบมีเป้าหมายนะไม่ใช่ขอพรเขาจะประคุณขอให้งานประสบความสำเร็จแล้วคำว่าประสบความสำเร็จมันเป็น infinity ตรงไหนที่คุณคิดว่าประสบความสำเร็จคุณขอไปเลยอย่างคุณตั้งเป้าเลยขอให้งานนี้หรือขอให้เดือนนี้งานประสบความสำเร็จได้ยอดเท่านี้เท่านี้เท่านี้กำหนดไปแต่อย่ากำหนดแบบเวอร์วังนะต้องกำหนดใน อย่างตามความเหมาะสม ตามอะไรเขาเรียกว่า ตามภาวะเศรษฐกิจและ ด้วยคุณทำธุรกิจของคุณคุณย่อมรู้อยู่แล้วว่าโดยประจำแล้วเนี่ยคุณมีรายได้อยู่เดือนละเท่าไหร่ คุณอาจจะขอเพิ่มจากรายได้ที่คุณเคยมีประจำเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 10% 20% โอเคใช่ไม่ใช่เพิ่มไปสัก 100% จากที่เดิมเคยได้อันนี้มาดามมองว่าเวอร์เกินไปหรือบางคนเขาขอ 100% เขาสำเร็จก็มีนะแต่บางคน ขอเพิ่มเป็น 200% คือเพิ่มเป็น2เท่า3เท่าจากที่เคยได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แน่นอนด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่แย่ก็ดีแล้วดังนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเขาไม่ได้บอกว่างานคุณไม่ดีนะงานคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานที่ มีความกระตือรือร้นอย่าไปเชื่อคนอื่นอย่าไปฟังคำยุแย่ของใครมากเกินไปอย่าพูดโหตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ในธุรกิจของเธอมันไปไม่รอดมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปฟังคนอื่นที่จะมาบั่นทอนความรู้สึกของเราหรืออย่าไปฟังใครที่แบบว่าเฮ้ยทำไปเลยลงทุนไปเลยเนี่ยยังไงเธอก็ทำได้บางทีหวังดีประสงค์ร้ายก็มีเพราะฉะนั้นเดินสายกลางเชื่อตัวเองด้วยฟังคนอื่นพูดแล้วเก็บเอามาเป็นประสบการณ์ฟังทั้งคนที่พูดว่าไม่ดีฟังทั้งคนที่พูดว่าดีแล้วมาหาจุดกึ่งกลางนะคะตำแหน่งต่อมาไพ่ใบต่อมาสำรับต่อมานะคะคือศาสตร์ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎโอ้8เหรียญนะคะ ไพ่ใบแรกได้8เหรียญไพ่ใบที่2ได้6ดาบ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายได้5ดาบ เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยงานของคุณล้นมือนะอยู่ที่คุณจะกระตือรือร้นไหมงานที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆใครที่ทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทนบอกได้เลยว่า จะ ประสบความสำเร็จงานของคุณจะดีแล้วประสบความสำเร็จเหนือผู้อื่นด้วย สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีกรกฎบางคน ใครที่มีความกระตือรือร้นใครที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเหนือผู้อื่น ระมัดระวังจะมีคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้ง หรือใส่ร้ายป้ายสีหรือไปยุแหย่ให้คนเกลียดคุณ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ดีเหนือคนอื่นห้ามพูดห้ามคุยห้ามอวดเด็ดขาด มันจะถูกกลั่นแกล้งเกิดขึ้นนะคะ หรือบางทีชาวราศีกรกฎบางคนไม่ค่อยได้ระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวคุณ จะส่งผลร้ายให้กับตัวคุณเอง หรือพูดอะไรแบบไม่ได้ระวังคำพูด มันจะกลายเป็นว่าเป็นการพูดที่เรียกว่าเหมือนไปยกตนข่มท่าน เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎบางคนเนี่ยการยกตนข่มท่านการไปคุยข่มคุยอวด สำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงกรกฎทุกคนนะ มันก็จะทำให้คุณมีคดีความหรือมีเรื่องราวมีปัญหา มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นทำให้คุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไปตรงที่อื่น หรืออาจที่จะไม่อยากอยู่ตรงนั้นละ ถูกข่มถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือถูกคนกลั่นแกล้ง หรือมีแต่คนเกลียดมีแต่ศัตรูมาจากอะไรมาจากคำพูดของเรานะ ต้องระวังตรงนี้ด้วยหนึ่งมาจากคำพูดสองมาจากการที่เราดีเกินหน้าเขา จนทำให้เรามีแต่ศัตรูแล้วทำให้เราอยู่ไม่ได้ ไม่อยากอยู่อยู่แล้วไม่มีความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนนะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่มีความกระตือรือร้น บอกได้เลยว่างานดีมากนะคะ งานดีมากจนมีคนอิจฉา มาดูศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะจะบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ 43 ได้ราศีมิถุนและราศีตุล <coughs> ไพ่ใบที่2ได้ไพ่ใบที่ 80 ได้ราศีธนูและราศีตุล ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่ 53 ได้ราศีกรกฎและราศีกันนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ใบที่ 43 ราศีมิถุนและราศีตุลธาตุลมด้วยกันทั้งคู่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะ ดีเกี่ยวกับเรื่องงานงานที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ต้องมีความกระตือรือร้นจัดว่าชาวราศี กรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ งานของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ดีสำหรับคนที่มีความกระตือรือร้น ในที่นี้เขาบอกว่ายิ่งกระตือรือร้นมากคุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะเป็นช่วงที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะหนึ่งมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการทันสมัย ล้ำสมัยเหนือผู้อื่น หรือมีความคิดความอ่านที่ดูล้ำสมัยการใช้คำพูดคำจาการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างๆ โดดเด่นมั่นคง เงินดีนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎใครที่ขยันเสมอต้นเสมอปลาย มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้เลยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ส่วน <coughs> ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่2ได้ไพ่ใบที่80ได้ราศีธนูและราศีตุลเป็นไพ่กลางๆไพ่กลางๆในที่นี้เขาบอกว่า เมื่อเราโดดเด่นมักเจออุปสรรคอุปสรรคที่ว่าเนี่ยให้ระวังเพื่อนพ้อง ลูกน้องบริวารคนที่สนิท คนที่เราคิดว่าเราคือพวกเขาเขาคือพวกของเรา อาจจะส่งสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้คุณอย่า เขาบอกว่า คุณอย่าอ่อนไหวคุณอย่า ใจดีเกินไปมันจะทำให้พวกพ้องลูกน้องบริวารหรือเพื่อนสนิทสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องงานทำให้มันมีการอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นได้จากเพื่อนพ้องลูกน้องบริวารอย่างเช่นใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวไว้วางใจลูกน้องอุ๊ยลูกน้องคนนี้ดีไว้วางใจได้อาจจะมีปัญหา หลังจากที่เราไม่อยู่เขาอาจจะมีปัญหากับลูกค้าด้วยตัวเขาเองเพราะเราไว้วางใจเขาให้อำนาจเขาหรือถ้าเขาไม่มีปัญหากับลูกค้าเขาอาจจะมีการตุกติกหมกเม็ด ไว้วางใจไม่ได้เรื่องเงินเงินทองทองก็ได้อาจจะมีการ ปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้เรารู้นะคะหรือบางทีอาจจะเกี่ยวกับ เพื่อนฝูง สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราสำหรับใครที่ทำงานประจำเพื่อนร่วมงาน เราอาจจะไปอยู่ในกลุ่มในก้อนของเขาแล้วว่ามีปัญหาเกิดขึ้นถูกเหมาจ่ายนะต้องระวังตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องแยกตัวออกมาให้ชัดเจนกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันเป็นเทาๆอะไรที่มันเป็นดำๆอะไรที่มันไม่โปร่งใสอย่าเข้าไปร่วมได้จะดีที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคนอุปสรรคติดขัดในการทำงานสำหรับบางคนนะไม่ได้หมายถึงทุกคนบางคนก็เข้าไปลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับอบายมุขจนไม่เป็นอันทำงานทำการ ทั้งพอมันงานมันเริ่มดีไงมันเริ่มมีความมั่นคงไงมันเริ่มเห็นเงินเยอะปุ๊บอาน่าแวะสักหน่อยนึงอาน่าเล่นตรงนี้สักหน่อยหรือไม่บางคนก็ติดเกมเล่นเกมจนแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำตอนนี้เงินมันก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไร ตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่อุปสรรคสำหรับบางคนบางคนก็เข้าไปลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดต่างๆเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้ทำงานให้ได้เยอะๆเยอะๆแต่ทีนี้มันจะกลายเป็นว่าพอยิ่งได้เยอะเสพเยอะมันก็จะส่งผลทำให้คุณ เกิดประสาทหลอนได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้จะกลายเป็นอุปสรรคถ้าเกิดประสาทหลอนที่ยังควบคุมได้ยังรักษาได้ยังไม่ได้ไปสร้างปัญหากับผู้อื่น ยังถือว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดไปสร้างปัญหากับผู้อื่นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมามันจะเดือดร้อนถึงตัวคุณเองถึงคุกถึงตารางได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคน ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่53ได้ราศีกรกฎและก็ราศี กัน เป็นน้ำกับดินไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ อาจจะมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายปลายเดือนนะคะหลังวันที่15มิถุนาไปแล้วเนี่ยมันจะมีอุปสรรคติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาบางคนการงานกำลังดีๆมีความรักเข้ามาความรักก็จะมาเป็นอุปสรรคในด้านการทำงานมัวจะไปหลงระเริงอยู่กับความรักไม่มีเวลาหาเงินหรือบางคนก็อาจที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะว่าอาจจะปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาจากการที่เราอาจจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีหรือเราอาจที่จะมีการคบซ้อนเกิดขึ้นหรือเราอาจจะเข้าไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วแล้วมันจะทำให้มีปัญหาเรื่องความรักเกิดขึ้นทำให้มาบั่นทอนตัวคุณทำให้การงานของคุณก้าวหน้าไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นในช่วง หลังวันที่15มิถุนายนไปใครที่ มีเรื่องความรักเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวเรื่องความรักก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกิดขึ้นได้ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักการงานจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดมาจากการทำอะไรที่ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายสำหรับบางคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนว่าถ้างานจะสำเร็จงานจะบรรลุเป้าหมายได้สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎจะต้องเป็นคนที่ทำอะไรเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ทำทำพักๆนะมันจะไม่ประสบความสำเร็จอาจที่จะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นๆหน่อยในช่วงหลังวันที่15มิถุนาไปแล้วต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นๆหน่อย ต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่าเดิมหน่อยแล้วมาถึงจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดทำให้เรารู้สึกย่อท้อโอ๊ยทำไมมันเหนื่อยหนักกว่าเดิมทำไมมันเหนื่อยมากกว่าเดิมรายได้ก็ได้เท่านี้มันก็ต้องมีขึ้นมีลงแหละโรงเรียนเปิดเทอมด้วยฝนตกด้วยน้ำอาจจะท่วมด้วยนะคะมันก็เลยทำให้การเดินทางลำบากลำบนสำหรับใครที่ทำอะไรที่ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลามันก็มีปัญหาเรื่องการเดินทางใครที่ส่งของใครที่เป็นเซลล์ใครที่ ทำทัวร์ใครที่เป็นไกด์เป็นล่ามมันสะเทือนไปหมดนะเพราะถ้าฝนตกน้ำท่วมเนี่ยอะไรมันก็เดินเดินยากสักนิดนึงส่วนใครที่ทำอยู่กับที่อยู่กับบ้านไลฟ์สดอันนี้ปัญหาจะน้อยสักนิดนึงนะคะ ก็สำหรับชาวราศี กรกฎแล้วเนี่ยเรื่องการงานถือว่าในช่วงต้นเดือนถึงวันที่15โดดเด่นมากงานล้นมือเลยทีเดียวแต่หลังวันที่15ไปแล้วเนี่ยมันจะเจอกับปัญหาโดยเฉพาะใครที่ ได้ดีแล้วอย่าพูดอย่าอวดอย่าคุย เมื่อได้ดีแล้วมันหลุดปากไปพูดไปอวดไปคุยปุ๊บเนี่ยคุณหนึ่งนะคุณจะไม่มีเพื่อน สองคุณจะมีศัตรูเกิดขึ้นทันทีแล้วจะสร้างความอึดอัดให้กับตัวคุณแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอุปสรรคมันมาแล้วมันไม่มีความสบายอกสบายใจแล้วอาจจะย้ายสถานที่ทำงานเปลี่ยนแปลงองค์กรเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรืออาจที่จะไปมีเรื่องมีราวจนต้องอพยพโยกย้ายไปที่ตรงอื่นได้ ส่วนเรื่องการเงินจริงๆแล้วตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มิถุนาเนี่ยจัดว่าดีนะดีขึ้นเพราะฉะนั้นหลังวันที่15มิถุนายนไปก็ไม่ใช่ว่าการเงินมันจะแย่เพียงแต่ว่า มันอาจที่ต้องหาเหนื่อยหนักกว่าเดิมแต่มันได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็ต้องมีความอดทน มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมถึงจะ เป็นไปตามเป้าหมายได้เพียงแต่ว่าใครที่สายป่านยาวอยู่แล้วอาจจะไม่รู้สึก กระทบกระเทือนหรือเดือดร้อนแต่ใครที่หาเช้ากินค่ำจะรู้สึกถึงตรงนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วนะคะใครสนใจที่อยากจะเรียนศาสตร์ไพ่สามสำรับไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกเป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองหรือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้สำหรับศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกมาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษที่โรงแรมเมเบิลในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 ในช่วงไม่ต้นเดือนก็ปลายเดือนนะคะอาจจะสอนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้ยังไม่ได้จองว่ายังไม่ได้จองโรงแรมยังไม่ได้กำหนดวันเรายังไม่ได้กำหนดวันเพราะเรายังไม่รู้โรงแรมว่างวันไหน จะเปิดสอนไม่เสาร์ก็อาทิตย์เพื่อคนทำงานจะได้มาลงเรียนได้นะคะใครสนใจ ทัก inbox มาจองคิวได้รับแค่เพียง30ที่นั่งเท่านั้นค่าเรียน 6,999 บาท มาดาม สอนตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเดินทางสะดวกสบายนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงที่สถานีวัดศรีเอี่ยมหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนั่งเครื่องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิจากสนามบินสุวรรณภูมินั่งแอร์พอร์ตลิงก์มาลงสถานี หัวหมากจากสถานีหัวหมากเดินออกมานั่งสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยมก็ถึงแล้วค่าเรียน 6,999 บาทเนี้ยมีค่ามีหนังสือให้มีไพ่ให้มีอาหารกลางวันให้ฟรีนะคะแล้วก็ หนังสือไพ่อาหารกลางวันอาหารว่างช่วงเบรกแล้วก็ใบประกาศ สิ่งเหล่านี้ที่มาดามพูดมาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วรวมอยู่ใน 6,999 บาทเพียงแต่คุณต้องจองที่นั่งมาเพราะรับแค่เพียง30ที่นั่งเท่านั้นรถเมล์มีผ่านหลายสายไม่ว่าจะเป็นสาย38 46 48 113 145 207 333 365 นะคะ สามารถที่จะลงที่ตรงป้ายวัดศรีเอี่ยมแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์วินมา 10 บาทหรือ 15 บาทประมาณนี้มาลงโรงแรมเมเบิลก็ถึงแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจต้อง add ไลน์แล้วจองคิวเข้ามานะ เมื่อถึงเวลาได้วันที่แน่นอนมาดามจะแจ้งไปแล้วคุณก็ต้องโอนเงินค่าเรียนมาสำหรับ FC ท่านใดสนใจจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาจองคิวดูดวงมาสอบถามค่าครูกันได้ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ